안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสี่สาว BLACKPINK นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ย BLACKPINK ของเราทั้งสี่คนนั้นได้เดินทางที่สนามบินอินชอนนะครับไปยังยุโรปนะครับเพื่อที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ต BLACKPINK BORN PINK WORLD TOUR ที่จะเริ่มขึ้นที่ยุโรปในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าวันนี้สนามบินคือแตกแตนมากๆเลยสี่สาว BLACKPINK ไปยังสนามบินและก็มีสื่อมวลชนพร้อมกับแฟนคลับเนี่ยไปรอส่งไปรอให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ลุคสนามบินวันนี้นะครับก็บอกเลยว่าสวยๆเท่ๆดูชิคๆนะครับในแบบว่าง่ายๆสบายสามารถแต่งตามกันได้แบบว่าเลิศๆเลย พี่ใหญ่ของวงอย่าง jisoo นะครับก็มาในลุคที่ธรรมดามากๆง่ายๆมากๆเลยกับเสื้อกางเกงยีนนะครับมีความเป็น ซี อี โอ สาวกำลังจะเดินทางไปประชุมนั่นเองก็คือสวยงามมากๆพี่ jisoo ในลุคนี้เอาหัวใจจาก Blink ไปเลยถึงแม้จะแต่งตัวเป็น ซี อี โอ สาวขนาดไหนแต่พี่ jisoo นั้นก็ยังไม่ทิ้งความน่ารักของตัวเองนะครับใส่หน้ากากอนามัยที่มีลายคิตตี้ด้วยน่ารักสุดๆสาว jennie คิมก็ยังคงความสวยแล้วก็ fierce เหมือนเดิมนะครับเสื้อด้านนอกของ jennie บอกเลยว่าน่ารักมากๆสวยมากๆเป็นคนที่แต่งตัวแบบนี้ก็คือขึ้นมากๆเลยจริงๆ chic chic cool cool ตามสไตล์ของ jennie คิมเขาเลยนะครับตามมาด้วย rose นะครับ rose ของเรานั้นเนี่ยก็ยังมาในลุคที่สวยแล้วก็เท่ในเวลาเดียวกันกับแจ็คเก็ตยีนตัวใหญ่นะครับมีความ oversize และรองเท้าเสริมพื้นนะครับรองเท้าเสริมส้นที่เก๋มากๆทำให้ rose ของเรานั้นเนี่ยขาเรียวยาวขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับมีความเป็นนางแบบมากๆแล้วก็มาในลุคของ all black all ใจนะครับสวยเท่ chic cool ปิดท้ายด้วยมักเน่ของวงอย่าง lisa นะครับ lisa น้อยของเราเนี่ยก็ตะโกนคำว่า Celine Girl มาแต่ไกลเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าคือ Celine มากๆตั้งแต่หมวกกระเป๋ารองเท้านะครับมีความเป็นเซลง Celine แล้วก็มี hair clip นะครับที่ทำไวรัลมาแล้ว lisa เนี่ยก็แสดงความเป็นไทยแท้หนีบไว้ตรงสายกระเป๋าอีกเช่นเคยนะครับขายทีเดียวพร้อมกันสองอย่างไปในตัวพร้อมกับใส่โค้ทสีน้ำตาลนะครับเป็นมัดย้อมที่สวยมากๆแล้วก็ปังมากๆ lisa ลุคนี้คือเท่บาดใจจริงๆวันนี้สี่สาวนะครับก็คือ service แฟนๆกันรัวๆทักทายสื่อมวลชนทักทายแฟนคลับกันตั้งแต่ลงรถมาเลยทีเดียวและก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับเกิดขึ้นในสนามบินมีการชวนกันกระโดดอีกแล้วนะครับแทบจะกลายเป็นธรรมเนียมของ BLACKPINK ไปแล้วที่จะต้องกระโดดโชว์แฟนคลับที่สนามบินและแฟนคลับเนี่ยก็ชอบมากๆกับโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยมากระโดดทีเดียวพร้อมกันสามคนไปเลยเริ่มที่ lisa เนี่ยชวนทุกคนนะครับและ rose กับ jisoo เนี่ยเมื่อน้องทำตามเมื่อน้องชวนก็ต้องทำตามนะครับไม่มีใครขัดศรัทธาใครแล้วก็ไม่มีใครห้ามใครเลยจริงๆนะครับกระโดดโชว์แฟนๆไปตึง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 ทีเดียวสามคนดุกดิกดุกดิกน่ารักมากๆหลังจากนี้ไปเนี่ยสาวๆก็จะเริ่มทัวร์ยุโรปกันอีกครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยก็ไปกันที่แรกเลยที่ LONDON นั่นเองแฟนๆทุกคนอย่าลืมมาส่งกำลังใจให้ BLACKPINK กันรัวๆนะครับหลังจากที่หยุดพักผ่อนไปประมาณได้อาทิตย์หนึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ย จะมาเสิร์ฟความปังให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blink ที่อยู่ในฝั่งยุโรปเองก็ตามรวมไปถึง Blink ทั่วโลกที่ติดตามข่าวสารของ Blackpink กับคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ช่องของเราจะทยอยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Blackpink กันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิป กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนเราจะเอาอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของ Blackpink ให้ทุกคนได้ติดตามเนี่ยรอกันไว้ได้เลยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ อันยอง